คำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร คำแรก ไข่ดาว หลายคนสิเดาว่า star egg แม่นบ่ ก็ตรงๆ เลยคริส egg ไข่ star ก็ดาวไง บ่ได้เด้ อย่ามาเล่นมุกเด้ Fried eggs Fried eggs ไข่ดาว ทอดมันปลา หลายคนอาจสิดูบ่ออก คือทอดเองมันก็เลยไหม้ ขอโทษเด้อจ้ะ Fish cakes Fish cakes ทอดมันปลา ส้มตำเขานี่ Papaya ป๊อกป๊อกไงคริส ใช้คำว่า papaya salad Papaya salad เขาจะรู้ทันทีว่ามันคืออะไรและทำมาจากอะไร Papaya salad เฮาก็สิเห็นตอนๆ เนาะ อันนั้นมันคือปลาแบบปลาหมักจังซี้ หนูก็บ่เคยกินคือกัน เห็นเขาบอกว่ามันสิแบบละมุนละมุนละลายในปาก แล้วแบบเข้าคอเลยเนาะ ปลาร้านะคะ Fermented fish Fermented fish. Was too spicy for me. Too spicy for me ก็คือเผ็ดเกินไปสำหรับฉัน Too ก็คือมากเกินไป ผัดผักบุ้งนะคะ อันนี้เฮ็ดเอง Stir-fried morning glory Stir-fried morning glory ผัดผักบุ้งเฮ็ดเองนำนี่ แซ่บ จีบได้เด้อ เฮ็ดกับข้าวเป็น ปลาเผา เอาให้มันจบเขานี่ Grilled fish Grilled fish บ่แม่นฟิชจังซี้เด้ Fish Fish ปลานะคะ ข้าวเหนียวนะคะ Sticky rice Sticky rice ข้าวนี่ออกเสียงยากแม่นบ่ Rice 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 Sticky rice ข้าวเหนียว ปลาแดกบองเขานี่เป็นตอนๆ เลยนี่ เนาะ อยากสิกินอีกเด้ Fermented fish spicy dip Fermented fish spicy dip ปลาแดกบอง Oops ปลาร้าบอง จกกับ sticky rice กับข้าวเหนียวนี่ อื้อหือ ว่าเด้อสู หนูขออนุญาตเด้ บ่ไหวเลย หิวอีหลี หนูไปก่อน สอนเรื่องนี้บ่น่าเลย หนูปะ